Happy Canada Day!
Hello, Alaska.
เทรลแรกในอลาสก้า Happy Canada Day! ถ่ายคู่กับ Kustard กันเลย ลงมาเร็ว
มาเติมน้ำที่ปั๊มน้ำมัน เขาให้น้ำฟรี เป็นน้ำกินได้ จากก๊อกน้ำ Portable water
เขาให้น้ำฟรีก็อาบน้ำเลย น้ำเย็นมากอ่ะยังจะอยู่ในตู้เย็น อันนี้คือห้าแกลลอน หา location เหรอ
ขอจะดูป้ายว่ามันมีเขียนไหมไม่ไม่เป็นไรหรอกนะ
คนจอดกันเยอะแยะ ถ้าเราโดนไล่เราก็ไม่ได้โดนคนเดียวหรอก
อืม จะรอดไหมคืนนี้
รอดดิต้องรอด
จะโดนทำพิษเหมือนวอลมาร์ท
เอ้ย อันนี้เขาเป็น real Canadian
Real Canadian Superstore
อืม
เขาใจดีกว่า Real Walmart
ใช่
ห้าทุ่มแล้ว ยังไม่มืดเลย Midnight Sun โอ้หมดแรง
Good morning
สำเร็จ ขอบคุณ Real Canadian Superstore
ขอบพระคุณค่ะ ไม่โดนไล่ค่ะ
<laughs> White Horse จะเป็นเมืองใหญ่เมืองแคนาดาอันสุดท้ายของเรา
ก่อนที่จะไปถึงอลาสก้า
อลาสก้า อุยไฟ ไฟไหม้ป่า ไฟมาป่าหมด
ตรงนู้นก็ยังมีอีกเต็มไปหมดเลยนู้น
โอ้โหข้างหลัง
เออ เต็มไปหมดเลย ถึงแล้วเว้ยชายแดน
อันนี้ฝั่งอเมริกา
ชายแดนแคนาดาและ 阿拉สก้า
อันนี้ฝั่งแคนาดา เธออยู่ไหน
เราอยู่阿拉สก้าเธอล่ะ
อยู่ยูคอนแคนาดา
ล่ะ
Hello Alaska. ร้อนมาก
ฉันอยู่เมืองไทยหรืออยู่阿拉สก้าเนี่ย
อยู่ขั้วโลกเหนืออะไรร้อนอย่างนี้วะ
เลยว่าน้ำแข็งข้างบนนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลย น่ารักปะ
พัดลม ตัวกระเปียกเดียว
พัดลมจิ๋ว โอ้ย
หน้ามันแผบ
เริ่มหิวละ
ร้อนมาก แม่ครัว ทำอะไรวันนี้
นี่
อาบน้ำเสร็จแล้ว
หลังจากที่ครั้งนี้ครั้งนี้กี่วันวะ
สี่วันปะสี่หรือห้าวันสี่วัน
กี่วัน เออ
ไม่แย่มากห้าวันห้าวัน
เสียไปทั้งหมด ร้อยหนึ่ง กับกี่กี่นาทีนะ
สามดอล สิบแปดนาที
แปดนาทีต้องรีบอาบเลย
Have you ever had one of these?
ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะอะไรมันถึงได้อ่ะ
ก็ต้องดูข้างหลังเห็นไหม
อ๋อ ไม่ได้อะไรเลย
โห
ถามลุงถามลุงลุงได้อะไรบ้าง Did you get anything?
ดีแกดิ
No. Not yet.
ได้อะ ลุงบอกว่าหนูจะกินอะไรหนูกินไปเลยเดี๋ยวลุงจ่ายให้ใช่ไหมก็สั่งเรียกจริงไหม We doing it
Alright. Quack quack.
Back not that shit back เทรลแรกในอลาสก้า
Knock that shit back. สามพันสองร้อยฟุต ถูกไหม
ดูสิ มองอะไรเห็นมองไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้กำลังตื่นตาตื่นใจแบล็คเบอร์รี่มันลูกใหญ่มากเลยอะ
มันนอกไม่เคยเห็นผลไม้ป่า
ไม่เคยเห็น
ไหวไหม
อยากให้ขายาวกว่านี้อีกนิดนึง
เป็นไงบ้าง
ยังไม่รู้ว่าจะมีปัญญาลงไปหรือเปล่า บอกตรงๆ แล้วขึ้นมาเนี่ยนะ รู้สึกว่า เจ็บใจอ่ะ คือมันสวยมากเลย แต่ว่ามันมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าควันไฟ
โอเค ดูว่าดูว่าสูงแค่ไหน สูงมาก
เรารถเราจอดอยู่ข้างล่าง นู่นเลย
ไกลๆนู่นเลย ควันควันไฟ
มองอะไรไม่เห็น
มันเข้ามา แล้วเราจะลงไปยังไง มันชันมากเลยอะ
อืม
ไหวไหมครับ
ไม่ไหว จะสู้เพื่อ
ขาสั่นแล้วครับ โดนทำร้าย ไม่ไหวแล้วนะบึ้งเลย
ขามันหมดแรงอ่ะ
สกีเทรลหน่อยสิ โอเค <laughs>